สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับ จะนะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับในห้องน้ำนะครับ ใส่ลงในนะครับชักโครกนะครับ ดูที่ว่าจะได้นะครับ มีผลอย่างไรนะครับ แล้วประโยชน์ของเขาในการที่เรานำไปใส่ในชักโครกห้องน้ำเนี่ยนะครับ ได้ผลอย่างไรนะครับ อันนี้อ่ะขวดนี้นี่น่าจะใช้ได้แล้วนะครับนี่ครับสีแบบนี้นะ นี่ครับนี่ครับสีแบบนี้นะใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยทำเองได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ เนี่ยสีเราดูสีได้เลยนะครับ ที่ตั้งไว้แบบนี้นะครับ อ่าขวดนี้ครับ ขวดนี้ครับใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ผมใช้ทั้งถังบำบัดนะครับ ทั้ง ชักโครกนะครับ ในห้องน้ำนะครับว่า ผมใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ครับจุลินทรีย์ผมก็จะทำไว้ต่อเนื่องนะครับ เนี่ยผมจะทำไว้ตลอดเลยนะครับ นะครับ พอรุ่นเก่าแดงนะครับ รุ่นใหม่ก็จะต้องมาทดแทนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแดงเราต้องนำไปใช้นะครับ สีขาวเขาจะก็จะเขียวแล้วก็จะแดง ต่อไปนะครับ อ่ะเราไปดูกันนะครับ นี้อยู่ที่สวนนะครับ ผมก็ใช้อยู่ที่สวนนะครับ เป็น ห้องน้ำสวนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ วิธีใช้นะครับนี่ เราก็เขย่าแบบนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้บ่อยนะครับอาทิตย์ละครั้ง แนะนำให้ใช้ห้าร้อยก็พอนะครับห้าร้อย นะครับมิลลิลิตรนะครับ ขวดนี้จะมี หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดไม่มีถังบำบัดนะครับ ท่านใดไม่มีถังบำบัดน้ำเสียนะครับ มีเป็นเขาเรียกว่าส้วมซึมนะครับ เป็นเป็นท่อชักเอ่อท่อท่อส้วมซึมก็ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้คือหนึ่งประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นส้วมซึมนะครับ เขาก็จะไป อ่ากำจัดกลิ่นนะครับกำจัดกลิ่นในในส้วมซึมนะครับกำจัดกลิ่นนะครับ ให้กลิ่นเนี่ยไม่มีลดน้อยลงนะครับ แล้วก็นะครับเป็นตะกอนแขวนลอยก็คือว่าย่อยสลายเป็นน้ำนั่นเองนะครับ นะครับ ย่อยสลายเป็นน้ำนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่บ้านท่านใดเนี่ยมีถังบำบัดชักโครกเขาเรียกว่า ถังบำบัดน้ำเสียนะครับ ถังบำบัดน้ำเสียเนี่ย ใส่ลงไปเลยครับ ถังบำบัดเนี่ยเขาจะไปแยกน้ำนะครับ แยกเนื้อแล้ว จุลินทรีย์เนี่ยประโยชน์ของเขานะครับ เขาจะไปย่อยนะครับ เนื้อ นะครับ ให้เป็นน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำดีนะครับ ถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยเขาจะมีท่อท่อเข้านะครับ ที่ลงจากชักโครกไปนะครับ แล้วเขาก็จะมีท่อออกนะครับ ท่อออกเพื่อที่จะปล่อยน้ำดีนะครับ ถ้าเป็นในเมืองเนี่ย เดี๋ยวนี้มีถังบำบัดน้ำเสียเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ คือขออนุญาตได้ถูกต้อง นะครับ เขาจะปล่อยน้ำออกลงท่อสาธารณะ แม่น้ำลำคลองได้เลย เพราะว่านะครับเขาจะ เขาจะบำบัดนะครับ ปล่อยน้ำดีออก ซึ่งบางท่านต้องซื้อ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เนี่ยมันก็มีมูลค่าแพงที่เป็นผงนะเอามาเติมนะครับ ประมาณสองร้อยมิลลิกรัมก็อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทประมาณนี้นะ แต่อย่างผมเนี่ยผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้ครับ นะครับ ใช้แบบนี้ที่ทำเองเนี่ยแหละครับ แล้วเติมลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับผมใช้อย่างเงี้ย ผมมีถังบำบัดนะครับ ซึ่งลงไปเนี่ยท่อวิ่งลงไปก็ไปลงถังบำบัดเหมือนเดิมนะครับ วิ่งลงไปถึงวิ่งลงไปก็จะไปลงถังบำบัดเขาก็จะไปย่อยสลาย แล้วกลิ่นจะไม่มีนะครับ นะครับ แล้วก็ท่อเนี่ยระหว่างวิ่งไปบางทีมันมีเอ่อตะกอนอุดตันอะไรพวกเนี้ยจุลินทรีย์นี่เขาจะย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายกลิ่นไม่มีข้อดีของเขานะครับ เนี่ยเราใส่ลงไปวิธีการใช้นะครับ เนี่ยใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ยครับใส่ลงไปห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรอย่างเงี้ยครับอ่ะครึ่งขวดนี้ก็ได้ครับ ประมาณนี้อ่ะผมใช้ประมาณนี้นะทีละหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ นะครับเราก็ราดน้ำนะครับราดน้ำลงไปนะครับ เนี่ยราดน้ำลงไป นะครับราดน้ำลงไป นะครับ ราดน้ำลงไปเลยครับ นี้ยกตัวอย่างวิธีใช้นะครับ เนี่ยราดน้ำลงไปเลยครับเขาก็จะวิ่งลงไปนะครับ ในถังบำบัดนะครับ ถังบำบัดที่เขาแยกนะครับ แยกแยกน้ำนะครับเขาก็จะไปย่อยสลายนะครับ น้ำที่เสียอยู่ในถังบำบัดนะครับ นะครับเขาก็จะย่อยให้เป็นทำให้เป็นน้ำดีมีคุณภาพ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นที่สำคัญนะครับ ไม่ส่งกลิ่นเหม็นเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มากๆนะครับ ทั้งฆ่าเชื้อนะครับ แล้วย่อยนะครับ แล้วก็ ทำให้น้ำเนี่ยที่เสียนะครับ กลับมาเป็นนะครับ น้ำดีแล้วก็ปล่อยทิ้งลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถทำเองได้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย นะครับ ไข่หนึ่งใบนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ไข่หนึ่งใบอย่างที่สวนผมใช้เนี่ยหนึ่งใบเนี่ยนะครับ ก็ทำได้ตั้งสิบขวดแบบนี้เลยนะครับนะครับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยทำได้สิบขวดแบบนี้เลยนะครับ ทำเองนะครับ แล้วก็มาตากแดดนะครับ ไว้พอสีเป็นอย่างนี้เราก็สามารถใช้ได้บ่อขยะนะครับ บ่อขยะสมมุติว่าใครมีบ่อขยะนะครับ ที่มันมีกลิ่นเหม็นนะครับ ผสมน้ำนะครับ เนี่ยผสมน้ำแล้วก็ไปไปราดเลยครับ จุลินทรีย์เนี่ยก็จะไปฆ่าเชื้อแล้วก็ดับกลิ่นได้ด้วย นะครับ ตะกอนที่มันเป็นตันตามท่อเนี่ยเราเทลงไปนะครับ บ่อยๆนะครับเขาก็จะไป ไปย่อยสลายออกนะครับ ข้อดีนะครับ มีข้อดีเยอะมากนะครับ ไม่มีข้อเสียนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้นอกจากพืชบางท่านอยู่ที่สวนเนี่ยครับ ใช้กับพืชต้นไม้นะครับ ใช้กับต้นไม้พืชแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ บางท่านไม่รู้นะครับว่าใช้ใน สุขภัณฑ์ห้องน้ำได้ ถังบำบัดน้ำเสียได้ ชักโครกได้นะครับ แล้วก็ ส้วมซึมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แถมในบ่อปลาก็ใช้ได้นะครับ ในบ่อปลาก็ใช้ได้ ฟาร์มนะครับใช้ได้นะฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มเป็ดฟาร์ม กบอะไรเนี่ยได้ทุกอย่างเลยนะครับนะครับเนี่ยดีมากๆนะครับ ประโยชน์ ครับวันนี้ผมก็นำมาเสนอเพราะผมใช้ใช้จริงนะครับ แล้วก็ได้ผลดีมากนะครับ เติมลงไปเลยทางชักโครกถ้าบางท่านแบบมีถังบำบัดแต่ไม่อยากไปเปิดที่ฝาถังบำบัดนึกออกไหมครับมีถังบำบัดมันจะมีฝาเปิดด้านบน เราไม่เปิดก็ได้นะครับ เรามาเติมที่ชักโครกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ราดลงไปนะครับ ได้ผลดีเหมือนกัน เพราะว่าลงไปอยู่ที่ถังถังรับถังแรกเหมือนกัน เขาก็จะย่อยสลายครับกลิ่นไม่มีนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆเราใช้ไปนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นจะขึ้นมารบกวนเราไม่มีกลิ่นครับผมได้ผลดีมากครับ วันนี้ก็มาบอกนะครับเคล็ดลับในการใช้จุลินทรีย์ของผมนะ นะครับ ได้ผลดีจริงนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำเสนอนะ เรื่องราวที่มีสาระมีประโยชน์มาฝากพี่น้องท่านทุกท่านอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ